หากคุณกำลังจะเปิดเซฟ Football Manager 2026 ใหม่ แต่ทีมที่คุณจะเล่นงบประมาณซื้อตัวเป็นศูนย์ ปัญหานี้จะหมดไป วันนี้ผมจัดมาให้แล้วกับลิสต์เด็ด สุดยอดนักเตะฟรีเอเย่นต์ที่ดีที่สุดใน FM26 ที่จะทำให้คุณสามารถสร้างทีมแกร่งระดับลุ้นแชมป์ได้ โดยไม่ต้องเสียค่าตัวแม้แต่บาทเดียว ถ้าคุณพร้อมที่จะคว้าดีลที่คุ้มค่าที่สุดในโลกฟุตบอลก็ไปลุยกันเลยครับ มาเริ่มกันที่Đorde Nikolić อายุ 28 ปี สัญชาติเซอร์เบีย นายทวารร่างสูงใหญ่ถึง 195 เซนติเมตรคนนี้ โดดเด่นอย่างมากในการครองพื้นที่ และเข้าถึงลูกกลางอากาศด้วยค่า Jumping Reach ที่สูงลิบ การรับบอลที่แข็งแรง Handling และความกล้าหาญในการตัดสินใจทำให้เขาเป็นปราการด่านหน้าสุดท้ายที่เชื่อถือได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการรับมือกับลูกครอสและลูกตั้งเตะ เขามีความสามารถในการวิ่งออกมาตัดบอลได้ดี จึงเหมาะกับแนวรับที่ยืนสูง หรือ Higher Defensive Line เพื่อทำหน้าที่เป็น Sweeper Keeper คอยเก็บกวาดอันตราย แต่เขาไม่ใช่ผู้เล่นที่จ่ายบอลแม่นยำมากนัก ดังนั้นขอแค่ให้เขาจ่ายบอลแบบง่ายๆ เขาก็จะมอบความมั่นคงให้กับประตูของคุณได้แบบไร้ปัญหา 2. Javi Manquillo อายุ 31 ปี สัญชาติสเปน แบ็คขวาที่ไว้วางใจและเล่นได้รอบด้าน เขาแทบไม่ทำให้ผิดหวังเลยทั้งในเกมรุกและเกมรับ เขามีการเข้าสกัดและประกบตัวที่ดี ผสมผสานกับการครอสบอลและเทคนิคที่เพียงพอในการช่วยสร้างเกมรุก ค่า work rate determination และ teamwork ที่สูงลิ่วทำให้เขาเข้ากับระบบ pressing และทีมระดับกลางที่เน้นการทำงานหนักได้ดี เขาอาจไม่ใช่ดาวเด่นของทีมคุณ แต่เป็นมืออาชีพที่มั่นคง ที่จะยึดพื้นที่ริมเส้นให้คุณอย่างเงียบๆไปอีกหลายซีซั่น 3. เจสัน เดไนเยอร์ อายุ 30 ปี สัญชาติเบลเยียม กองหลังตัวกลางที่ทรงพลังและมีร่างกายที่ดี เขาชื่นชอบการต่อสู้ทางกายภาพกับกองหน้าคู่แข่ง การโหม่ง การเข้าสกัด และการยืนตำแหน่งที่แข็งแรง พร้อมด้วยค่า Strength 16 ทำให้เขาเป็นผู้ครองพื้นที่ในการดวล และมีประสิทธิภาพสูงในการป้องกันกรอบเขตโทษ เขามีความเร็วและการอ่านเกมที่เพียงพอในการรับมือกับลูกบอลที่อยู่ด้านหลัง แม้ว่าเขาจะไม่ได้เร็วจัดจ้านมากนัก การเล่นบอลด้วยเท้าของเขาเน้นประโยชน์ใช้สอยมากกว่าความคิดสร้างสรรค์ ดังนั้นควรจับคู่กับเซนเตอร์แบ็กที่เล่นบอลเก่งกว่า หากคุณต้องการบิวอัพจากแดนหลัง 4. จาเปส เมอร์เลส อายุ 28 ปี สัญชาติสเปน กองหลังตัวกลางที่ฉลาดและเน้นการอ่านเกม หรือ anticipation เพื่อทำความเข้าใจในเกมระดับสูง ด้วยการอ่านเกม การยืนตำแหน่ง และการเข้าสกัดที่ดีเยี่ยม เขาจะก้าวออกมาตัดบอลอันตรายก่อนที่มันจะพัฒนาไปมากกว่านี้ การจ่ายบอลและเทคนิคของเขาดีพอที่จะเล่นในทีมที่เน้นการครองบอลทำให้เขาเป็น ball playing defender ที่เหมาะกับสโมสรระดับกลางถึงระดับสูง ด้านร่างกายเขาดูมั่นคง แต่ไม่ได้โดดเด่นเป็นพิเศษ ดังนั้นควรให้เขามีผู้เล่นที่เร็วอยู่รอบๆ หรือวางแนวรับให้สมเหตุสมผล 5. เรนันโลดี อายุ 27 ปี สัญชาติบราซิล วิงแบ็กจอมบุกที่โดดเด่นและอาจถือเป็นหนึ่งในฟรีเอเย่นต์ที่คุ้มค่าที่สุดใน FM26 ด้วยการครอสบอล การเลี้ยงบอล และเทคนิคระดับสูง ผสมผสานกับความเร็วต้นและความว่องไวที่แข็งแรง ทำให้เขาเป็นภัยคุกคามอย่างต่อเนื่องเมื่อขึ้นเกมทางปีกซ้าย ด้านความคิด เขามีความเยือกเย็นและการตัดสินใจที่ดี จึงไม่ค่อยทำให้เสียโอกาสสำคัญทางฝั่งซ้าย ข้อเสียคือร่างกายเขาไม่ได้แข็งแรงมากนัก และไม่ใช่กองหลังที่เก่งในการป้องกันในพื้นที่แคบ ดังนั้นควรหาคนคอยสนับสนุนด้านหลัง แล้วปล่อยให้เขาทำเกมรุกในแดนหน้าได้อย่างเต็มที่ 6. จามาล ลีวิส อายุ 27 ปี สัญชาติไอร์แลนด์เหนือ แบ็กซ้ายที่ทันสมัย มีร่างกายที่ดี พร้อมความฟิตตามธรรมชาติและความเร็วที่ยอดเยี่ยม เหมาะสำหรับทีมที่ต้องการผู้เล่นวิ่งขึ้นลงริมเส้นตลอดเวลา แม้ทักษะทางเทคนิคของเขาจะดูเรียบง่ายแต่ใช้งานได้จริง แต่ด้วยการครอสบอลและการเลี้ยงบอลที่ดีทำให้เขาสามารถสร้างมิติและเปิดบอลจากพื้นที่สูงได้ ค่า work rate teamwork และ professionalism ที่แข็งแรงทำให้เขาเป็นที่รักของโค้ชและมีอิทธิพลที่ดีต่อผู้เล่นอายุน้อย หากคุณให้โอกาสเขาลงเล่นและมอบบทบาทที่ชัดเจน เขาจะเป็นทางออกระยะยาวในตำแหน่งแบ็กซ้ายสำหรับทีมระดับกลางในลีกสูงสุดได้ 7. เดเลอาลี อายุ 29 ปี สัญชาติอังกฤษ เขาเป็นฟรีเอเจนต์ที่ให้ผลตอบแทนสูง แต่มีความเสี่ยงสูงที่สุดใน FM26 ด้านความคิด เขายังมี flair การเคลื่อนที่นอกบอล และการอ่านเกมหรือ anticipation ที่ยอดเยี่ยม ทำให้เขาสามารถวิ่งเข้าสู่กรอบเขตโทษได้ช้ากว่าคนอื่น และหาพื้นที่อันตรายได้เสมอ ด้วยเทคนิค การเลี้ยงบอล และการจบสกอร์ที่แข็งแรงทำให้เขาสามารถทำลายล้างคู่แข่งในบทบาท Shadow Striker หรือ Advanced Midfielder ในระบบที่เหมาะสม หากคุณสามารถจัดการความมั่นใจ และมอบบทบาทที่ชัดเจนให้เขาได้ เขาอาจกลายเป็นซูเปอร์สตาร์ราคาถูกที่คุณใฝ่หาได้ 8. คิมมี่เมิร์ก อายุ 21 ปี สัญชาติคีร์กีสถาน หนึ่งในฟรีเอเย่นต์อายุน้อยที่น่าสนใจที่สุด โดยมีศักยภาพในการพัฒนาที่แท้จริงตั้งแต่อายุเพียง 21 ปี เทคนิค การเลี้ยงบอล และวิสัยทัศน์ของเขาล้วนน่าประทับใจ และเขามีประสบการณ์ระดับทีมชาติชุดใหญ่มาแล้วที่ช่วยยกระดับความคิด ด้วย work rate และ stamina ที่ดี เขาจึงสามารถ pressing ได้จากแดนหน้า พร้อมกับสร้างโอกาสในพื้นที่สุดท้าย หากคุณให้เวลาลงเล่นและการสอนที่มีคุณภาพ คุณอาจเปลี่ยนผู้เล่นเซ็นฟรีคนนี้ ให้เป็นสินทรัพย์ที่มีมูลค่าสูงในระยะยาวได้เลยครับ 9. Hakim Ziyech อายุ 32 ปี สัญชาติโมร็อกโก เขาเป็นการเซ็นฟรีระดับ big name ที่นำคุณภาพเท้าซ้ายระดับโลกมาจากปีกขวา โดยเทคนิค การจ่ายบอล วิสัยทัศน์ และการยิงระยะไกลระดับ elite เขาสามารถเปลี่ยนเกมได้ด้วยตัวคนเดียว โดยการตัดเข้าในแล้วซัดประตู หรือจ่ายบอล killer pass เข้ากรอบเขตโทษ การเล่นลูกตั้งเตะของเขาอันตรายมากๆ ซึ่งจะอัปเกรดลูกเตะมุมและฟรีคิกของคุณได้ทันที เขาอาจไม่ใช่ผู้เล่นที่ทำงานหนักในเกมรับ ดังนั้นให้คุณให้อิสระแก่เขาในการเคลื่อนที่ และสร้างรูปแบบเกมรุกของคุณ โดยมีเขานำด้านความคิดสร้างสรรค์ 10. โรดิโก คอนเซซิอัล อายุ 25 ปี สัญชาติโปรตุเกส ผู้เล่นริมเส้นที่ดุดันและมีพลังงานสูง ซึ่งสามารถครอบคลุมได้ทั้งกาบรุก ด้วยการครอสบอล การเลี้ยงบอล และเทคนิคที่ดี เขารู้สึกสบายใจในการเติมเกมรุกในบทบาทวิงแบ็กหรือกองกลางตัวริมเส้นที่สูงกว่า ค่า aggression bravery และ work rate ของเขาทำให้เขาเป็นนัก pressing ที่ไม่หยุดยั้งและเหมาะกับระบบที่เน้นการโจโจม ให้พื้นที่ให้เขาในการวิ่งเติมเกมรุก แล้วคุณจะได้การวิ่งอย่างไม่เหน็ดเหนื่อยและเปิดบอลเข้ากรอบอย่างต่อเนื่อง 11. อิบราฮิมา นิอาเน่ อายุ 26 ปี สัญชาติเซเนกัล กองหน้าตัวกลางที่ทรงพลังซึ่งโดดเด่นในการวิ่งเข้าสู่พื้นที่ด้านหลังกองหลัง และการปะทะกับเซนเตอร์แบ็กฝ่ายตรงข้าม การจบสกอร์ การโหม่ง และการเคลื่อนที่นอกบอลที่แข็งแรงทำให้เขามีภัยคุกคามอย่างแท้จริงทั้งจากลูกครอสและลูกจ่ายทะลุช่อง ด้วยความเร็ว ความแข็งแรง และการเข้าถึงลูกกลางอากาศที่ดีทำให้เขาเป็น complete forward ในสโมสรระดับกลาง หรือเป็น target man สำหรับทีมที่เน้นการเล่นโดยตรง หากคุณสร้างโอกาสให้เขา เขาจะทำประตูได้อย่างเด็ดขาดและบ่อยครั้ง 12. นาธาน เรดมอน อายุ 31 ปี สัญชาติอังกฤษ ปีกที่เล่นได้หลากหลายตำแหน่ง สามารถเล่นได้ทั้งสองข้าง และสร้างความปั่นป่วนให้แนวรับด้วยการวิ่งตรงๆ การเลี้ยงบอล เทคนิค และการยิงระยะไกลทำให้เขาอันตรายเมื่อตัดเข้าใน ขณะที่การครอสบอลที่ดี ก็ช่วยให้เขาสามารถสร้างโอกาสให้เพื่อนร่วมทีมจากริมเส้นได้ ค่า work rate และการเคลื่อนที่นอกบอลที่สูง หมายความว่าเขาเข้ากับสไตล์การ pressing และจะไม่หลบหลีกการเล่นเมื่อไม่ได้ครองบอล เขาเป็นตัวเลือกที่ฉลาดสำหรับทีมที่ต้องการภัยคุกคามริมเส้นที่มีประสบการณ์ ที่ยังเอาชนะแบ็คคู่แข่งแบบตัวต่อตัวได้ 13. ซาดาทีอูฟอายุ 30 ปี สัญชาติเซเนกัล กองกลางปีกขวาที่แข็งแรงทางกายภาพและวิ่งได้หนัก นำพาอัตราการทำงานและพละกำลังที่แท้จริงมาที่ปีกขวา ด้วยการเลี้ยงบอล การครอสบอล และการยิงระยะไกลที่มั่นคง ทำให้เขามีส่วนร่วมในพื้นที่สุดท้าย พร้อมกับยังลงมาช่วยเกมรับอย่างขยันขันแข็ง ค่า stamina strength และ pace ของเขาทำให้เขาเหมาะกับระบบที่ต้องการการสลับเปลี่ยนในเกมรับจากผู้เล่นริมเส้น เขาอาจไม่ใช่ผู้เล่นที่มีเทคนิคที่ละเมียดละไมมากที่สุด แต่เขาจะเป็นฝันร้ายสำหรับแบ็คคู่แข่งตลอด 90 นาที 14. เฮนาดี ซินชุก อายุ 18 ปี สัญชาติยูเครน ปีกวัยรุ่นที่น่าตื่นเต้น โดยมีศักยภาพที่จะเติบโตเป็นภัยคุกคามในเกมรุกระดับ high-end ได้ เขามีการเลี้ยงบอล การครอสบอล และเทคนิคที่ดี ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเขาสบายใจที่จะพาบอลเข้าใส่กองหลังฝ่ายตรงข้าม ร่างกายของเขาดูมีอนาคต ด้วยความเร็ว stamina และ natural fitness ที่แข็งแรงสำหรับผู้เล่นอายุน้อย หากคุณให้เวลาลงเล่นและการสอนที่มีคุณภาพ คุณอาจเปลี่ยนผู้เล่นเซ็นฟรีคนนี้ ให้เป็นสินทรัพย์ที่มีมูลค่าสูงในระยะยาวได้เลยครับ 15. ดิเอโก ลูน่า อายุ 21 ปี สัญชาติสหรัฐอเมริกา กองกลางตัวรุกที่มีพลังขับเคลื่อนสูง ซึ่งชื่นชอบการเลี้ยงบอลเข้าสู่พื้นที่ครึ่งสนามด้านซ้าย โดยการเลี้ยงบอล เทคนิค และวิสัยทัศน์ที่ยอดเยี่ยม เขาสามารถจ่ายบอลทะลุช่อง เลี้ยงบอลผ่านแนวรับ หรือตัดเข้าในเพื่อยิงประตูได้ ด้านร่างกาย เขาว่องไวมาก ผสมผสานความเร็วต้น ความว่องไวและการทรงตัวที่สูง เข้ากับ Natural Fitness ที่ยอดเยี่ยม คุณควรใช้เขาในบทบาท Advanced Playmaker ทางฝั่งซ้าย หรือ Roaming Eight และสร้างการประสานงานรอบๆ พลังงานและความมีไหวพริบของเขา และนี่ก็คือสุดยอดนักเตะฟรีเอเย่นต์ที่เราคัดสรรมาให้คุณไปเสริมทัพใน FM26 ครับ โอกาสทองในการสร้างทีมระดับแชมป์ด้วยงบประมาณเป็นศูนย์อยู่ตรงหน้าคุณแล้ว อย่าพลาดเซ็นสัญญาเหล่านักเตะเหล่านี้ไปใช้ในเซฟของคุณนะครับ สวัสดีครับ
See you in the next match. See you in the next match. See you in the next match. แสงไฟดับแต่เกมยังไม่จบ LenFM ทุกคลิปคือบทใหม่